สวัสดีครับ วันนี้มาพามาชมเด็กๆเหมือนเดิมครับผม มาดูเด็กๆกินหญ้ากันครับ มาแล้วมาแล้วคู่แฝด ไปไหนนู่นไปไหนครับผมนู่นรถอยู่ทางนู้นครับ ไปกินหญ้าครับผมลามาไกลแล้วครับผมตอนนี้แม่รักอยู่ฝั่งนู้น พี่หอม นู่นครับผมเดินจากนู่นมา ทำอะไรไปทำอะไร มีเด็กมาขโมยหญ้าครับผมนะ เฮ้ยเฮ้ย ทำอะไรกัน ก็เดินมาหากินไกลครับ คู่แฝดของเราครับผม นี่นางน้ำว้าครับผมน้ำว้านู่นลมเย็น อะไรไหม นี่ หายากินเองเลยครับผม ฮึดมาได้แล้วได้แล้ว จับปะ ไปแล้วครับไปแล้ว มีเด็กมาขโมยหญ้า โอ้ยกลัวโดนดุเอ้าไปแล้วไปแล้วอุ้ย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  <laughs> ไปหาที่ครับผมไปหาที่หอม ฝั่งนี้ฝั่งนี้กินหญ้าครับ นี่บรรยากาศนะครับผมนะแต่ละวันนะครับผมแต่ละวัน มายืนเฝ้าเด็กๆครับผมนะมานั่งคุมเด็กๆนี่เดี๋ยวเริ่มไปไกลแล้วครับผม ไปหายายอยู่นู่นแล้ว ผมไม่แบ่งใครเลยดูครับผมได้สับปะรดนะ หวงมีหวงเดินหนีแล้ว มาเอาใหม่มาเอาใหม่ บรรยากาศนะครับผมในแต่ละวันนะครับผมนะ ดูแล้วเด็กๆมีความสุขนะครับผมไม่ร้อน นะครับผมนะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมนะ subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับน้องกล้วยหอมด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ